สวัสดีค่ะเล็กนะคะ จากช่องนวัฒนไทยค่ะ วันนี้นะคะเล็กก็อยู่ที่เขากระโดงค่ะ วัดที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบวัดบนภูเขาเล็กๆใกล้เมืองของบุรีรัมย์นะคะ เล็กก็จะพาเพื่อนๆไปดูแล้วก็ไปชมบริเวณข้างบนกันนะคะ ค่ะทางขึ้นนะคะก็จะมีสองทางด้วยกัน ใครที่ชอบเดินหรือว่าออกกำลังกายนะคะ ทางบันไดเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ทางนี้เลยค่ะ ก็ขับรถขึ้นไปได้นะคะ ตามมาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเล็กก็เลือกที่จะไม่เดินขึ้นดีกว่า เพราะว่าร่างกายของเรายังไม่พร้อมนะคะ ไว้รอบหน้าแล้วกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราขับรถขึ้นมาได้ไม่นานนะคะ จุดแรกที่เราจะเห็นก็คือปากปล่องภูเขาไฟนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังของเล็กก็จะมีที่จอดรถให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเล็กก็จะพาเพื่อนๆเดินไปดูกันปะเห็นอะไรไหมคะ <laughs> ตรงนี้คือตำนานของบุรีรัมย์เลยนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับใครที่มาแล้วก็อยากทำธุระก็เชิญเลยนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นสะพานแขวนที่เราได้เล่าไปเมื่อกี้นี้ก็ <laughs> ค่อยๆเดินไปแล้วกันเนาะสำหรับใครที่กลัวความสูงแล้วก็ความเสียวนะคะ อย่างเรานี่โอ้โห เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาแล้วมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเนาะเรากลัวความสูง รักใครนะคะ ก็อย่าเอากุญแจมาล็อกหัวใจเขาไว้ ถ้าวันไหนเขาหมดใจแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะ เมื่อกี้นะคะ เล็กเดินมาจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะคะ สะพานก็มีแบบโยกๆนิดนึงอ่ะทุกคนแบบ <laughs> เวียน <laughs> วิงวิงเวียนศีรษะ แต่ก็บรรยากาศนะคะ ถือว่าร่มรื่นมากเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ อยากจะบอกว่ามาเลยค่ะสำหรับใครที่ได้เดินทางมาบุรีรัมย์ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเล็กจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปดูวัดข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นวัดพระใหญ่ของที่นี่ไปกันเลยค่ะ บริเวณด้านบนนะคะ เราก็จะเห็นพระพุทธรูป หรือว่าพระใหญ่นะคะ ด้านบนแล้วก็บริเวณ ข้างหลังเราก็จะเป็น วิวเมืองของบุรีรัมย์ค่ะ ใครที่มาบุรีรัมย์นะคะ ก็อย่าลืมแวะที่สเตเดียมช็อปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เล็กด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย